กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้เปิดเผยว่านักท่องเที่ยวชาวไทย สิบ คน หายตัวไปทันทีหลังจากที่เที่ยวบินเช่าเหมาลำจากไทย เดินทางถึงสนามบินในเมืองมูอัน ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโซลไปทางใต้ สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร เมื่อช่วงเช้าของวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการติดตามตัวอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวชาวไทย สิบสาม คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งเดินทางมาถึงสนามบินมูอันเมื่อสัปดาห์ก่อน ไม่มาขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับ และขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ โดยท่าอากาศยานนานาชาติมูอันในจังหวัดชอลลาใต้เพิ่งกลับมาเปิดรับเที่ยวบินจากต่างประเทศเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเที่ยวบินเช่าเหมาลำจากไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เป็นเที่ยวบินเช่าเหมาลำจากต่างประเทศเป็นเที่ยวแรกที่เดินทางมายังสนามบินแห่งนี้ทั้งนี้ทางการจังหวัดชอลลาใต้มีเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยประมาณ สองพันสี่ร้อย คน ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำภายในปลายเดือนมีนาคมนี้ แต่คาดว่าจากเหตุการณ์การหายตัวไปของนักท่องเที่ยวชาวไทยจะส่งผลกระทบในแง่ลบต่อเป้าหมายดังกล่าว